สวัสดีครับผมนูมานะรถบ้านสามแยกกระจับบ้านโป่งราชบุรีบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองสภาพดีครับวันนี้เรามีรถคันนี้มานำเสนอครับเราจะได้เป็นรถ TOYOTA PRIUS ครับคันนี้ได้รถปี สองพันสิบสี่ นะครับผมรุ่นนี้จุดเด่นคือการประหยัดน้ำมันของเขานะผมตัว Prius เนี่ยจะเป็นรถไฮบริดนะครับผมขับสำหรับคนที่ต้องการความประหยัดคันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับผมจุดดีของเขาคือคันนี้เปลี่ยนแบตมาให้แล้วเมื่อปีที่แล้วนะผมไปเปลี่ยนที่ศูนย์โตโยต้ามาให้แล้วแบตอายุการใช้งานเขาอยู่ประมาณสิบปีใช้ยาวๆอีกเก้าปีได้เลยครับผมราคาตัวรถไม่แพง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมพาดูตัวรถเลยครับ ไป สวยๆเลยนะผม ตัวนี้จะเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าก็เป็นสีเดียวกับไฮบริดเลยนะครับอ่า ล้อมาลายมาจากโรงงานคือเป็นลายตัวนี้นะครับผมไซส์ยางตัวนี้ครับผมหนึ่งเก้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้านะครับ ยางได้ปี สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ มองเห็นไหมครับ ดอกยางยังหนาๆอยู่เลยนะครับผมผมมองว่าอีกสี่ปีได้เลยนะครับกับยางชุดนี้นะ อ่า โคมไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับแบบนี้เลยนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับมีไฟตัดหมอกข้างใต้นะครับเลขทะเบียนสี่เจ็ดสี่สองครับ ดูรอบๆกันเลยนะ สวยๆเลยครับเป็น รถที่ได้ ดีไซน์ค่อนข้างสวยครับได้ดิสเบรกสี่ล้อด้วยนะ มีดิสเบรกสี่ล้อมีเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรอบคันเลยนะครับนี่ ตัวไฮบริดเขาจะมีโลโก้ตรงนี้นะครับเห็นไหมอ่า เน้นขับประหยัดน้ำมันนะครับคันนี้ เหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันกุญแจมีครบสองชุดแบบนี้เลยนะครับมาจากโรงงานมีแบบนี้เลยนะครับอ่ะมาดูภายในกัน อ่า เวลาสตาร์ทรุ่นนี้อย่าเบรกนะครับอย่าเบรกแล้วก็กดปุ่ม power ตรงนี้เลย อ่า ตอนนี้คือสตาร์ทแล้วนะแต่มันจะเสียงเงียบนะครับมีจอ Pioneer มาให้แล้วเจ้าของเดิมเปลี่ยนมาใส่ ซี ดี ได้เล่น ดี วี ดี นะครับอ่าตัวแอร์รุ่นนี้จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับปรับองศาตรงนี้ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก องศานะครับมีเอาไซด์แจ้งภายอุณหภูมิภายนอกนะครับผมสามสิบองศา นะครับอ่าแบบนี้เลย อ่า อ่าเลขไมล์นะครับ อ่ามองในจอน่าจะกระพริบกระพริบแต่ตัวจริงไม่กระพริบนะครับเลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสี่สิบกิโลเลขไมล์แสนเจ็ดในรถปีสองพันสิบสี่ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับ อ่าถือว่าใช้งานมาไม่เยอะนะครับแบตเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะครับผมตัว ตัวเกียร์ออโต้นะครับผมเขาจะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นอันเล็กๆแบบนี้เลยนะครับเกียร์ P กดปุ่มนี้นะครับ เกียร์ R นะครับผมเกียร์ R ดันแบบนี้นะครับผมเกียร์ N ดันแบบนี้เกียร์ D ก็คือดึงดึงแบบนี้นะครับจอดรถใส่เกียร์ P กดปุ่มนี้ไฟจะติดแบบนี้นะครับ โอเคเลยมีช่องวางแก้วนะครับผมสองช่องด้านหน้าด้านด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะครับตัวนี้มันเปิดปิดได้นะครับ โอเคเลยมีที่ใส่ของนะครับแบบนี้เลย ตัวนี้ก็ไว้วางของได้นะครับดีไซน์ค่อนข้างดีครับตัวนี้ไว้เสียบชาร์จแบตมือถือนะครับแล้วก็มือถือวางตรงนี้ก็สะดวกอยู่นะครับ ตัวนี้จะมีถุงลมด้วยกันทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับอันนี้ให้ดูเก๊ะนะครับผมมีเก๊ะด้านบนมีเก๊ะด้านล่างนะครับ โอเคเลย สวยๆเลยนะครับพวงมาลัย multifunction มี cruise control ด้วยนะเห็นไหมตัวก้านนี้เป็น cruise control ไว้ล็อกความเร็วรถเวลาเดินทางไกลนะครับ ตัวนี้อันนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์นะผมเปิดปิดเซ็นเซอร์แจ้งเตือนรถรอบคันนะครับ กระจกหูช้างปรับพับนะครับผมเป็นระบบไฟฟ้านะครับเวลาเราเปิดฝากระโปรงด้านหน้าดึงตรงนี้ครับเวลาเปิดฝาน้ำมันดึงตรงนี้นะครับน้ำมันเติมเก้าหนึ่งโซฮอล์เก้าห้าโซฮอล์ อี สิบนะครับ ภายในโอเคเลยสะอาดสะอ้านดีครับ เห็นไหม สวยๆเลยนะ กระจกไฟฟ้าเนี่ยออโต้สี่บานเลยนะครับเห็นไหม ออโต้นะครับผมมี center lock มีตัวล็อกกระจกครับอ่าเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับนี่ อ่า มาดูด้านท้ายครับด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะคันนี้ก็คือเน้นความประหยัดเลยนะครับดีไซน์ดีนะครับดีไซน์ทรงสวยเลยนะครับดูไม่ดูวัยรุ่นนะครับดูไม่แก่นะครับ นี่ โอเคเลยนี่ ความกว้างของเขานะครับ เห็นไหมความกว้างของเขาประมาณนี้นะ กว้างอยู่นะ ตะเข็บก็คือเดิมๆหมดเลยนะครับมองเห็นไหม เห็นปะ ตะเข็บเดิมหัวน็อตไม่แกะนะครับเห็นไหมชิ้นฝากระโปรงท้ายเห็นปะตะเข็บด้านหลังฝั่งซ้ายฝั่งขวาเห็นไหม เห็นไหมเม็ดอาร์คอยู่หมดครบหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูยางอะไหล่นิดนึงครับ ยางอะไหล่รุ่นนี้อยู่ข้างใต้นะ เวลายกอ่าแบบนี้เห็นปะ มียางอะไหล่นะครับแล้วก็ตัวนี้ผมให้ดูว่าอุปกรณ์ของเขานะผมมีตัวลากจูงมีบล็อกล้อนะครับบล็อกล้ออันนี้แล้วก็แม่แรงนะครับ อันนี้ให้ดูสีด้านใต้นะครับผมรถที่ไม่โดนชนจะต้องเป็นสีสีไข่ไก่แบบนี้นะครับเห็นไหม โอเคเลยแบบนี้คือสวยเดิมนะครับอ่าได้ความสวยได้ความสดนะครับได้รถไม่ไม่เยอะนะครับปกติอะรถไฮบริดเขาจะวิ่งกันเยอะนะครับผมทั่วไปจะเจอประมาณถ้าตัวเนี้ยจะเจอประมาณ สองแสนห้าหมื่น โลขึ้นมานะครับแต่คันนี้เรียกว่าเลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น โลถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วก็ใช้ต่อได้ยาวๆเลยเพราะว่าแบตเตอรี่เขาเพิ่งเปลี่ยนที่ศูนย์โตโยต้ามาเมื่อปีที่แล้วนะครับอ่ะ โอเคมาดูมาดูเครื่องยนต์กัน ชึบ อ่า ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเห็นไหม แบบนี้เลย ตัวหม้อน้ำเขาจะมีสองตัวนะตัวนี้เป็นชุดของตัวมอเตอร์ของเขานะครับเป็น coolant ของตัวมอเตอร์นะครับน้ำยาจะเป็นสีชมพูนะครับ แต่อันเนี้ยก็จะเป็นของของเครื่องยนต์นะครับผมอ่าขีดก็ปกติแบบนี้เลยนะครับ โอเคตัวนี้เป็นน้ำมันเบรกของเขานะครับ เห็นปะโอเคเลยนะครับผม สวยเดิมเลยเห็นไหม ตะคงตะเข็บคือเดิมหมดเลยนะครับผม ซ้ายขวาหน้าหลังสวยเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบเลยนะครับเห็นไหม ฝาเดิมนะครับ อ่า โอเคเลยนะครับอ่า ชึบ เห็นนะ ชึบอ่ะ ครับผมก็ สรุปกันนิดนึงครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมเราจะได้เป็นรถ TOYOTA PRIUS นะครับรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถพร้อมใช้งานเลยเลขไมล์ไม่เยอะนะครับผมตัวรถเนี่ยจะเป็นสีฟ้าฟ้าอ่อนนะครับค่อนข้างสวยนะครับผมก็แสดงให้เห็นถึงความสีฟ้าเนี่ยมันเป็นสีที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นไฮบริดนะครับก็คือ ส่วนโดยส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบนะครับผมเพราะว่ามัน ดูดีมันเป็นสีอ่อนๆเนาะแล้วก็ รถพร้อมใช้งานนะครับผมแบตเตอรี่เขาเปลี่ยนมาให้แล้วนะครับเมื่อปีที่แล้วเปลี่ยนที่ศูนย์โตโยต้านะครับแบตเตอรี่อายุงานใช้งานเขาจะอยู่ประมาณสิบปีนะครับตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้วก็ใช้งานได้อีกเก้าปีสบายๆเอาไปขับประหยัดน้ำมันอีกเก้าปีเลยนะครับใครที่วิ่งบ่อยๆขับทุกวันนะครับเน้นใช้งานทุกวันนะครับ คันนี้ค่อนข้างตอบโจทย์เลยนะครับผมไปส่งเด็กนักเรียนก็ดีนะครับผมขับไปทำงานก็ได้นะครับขับไปเที่ยวก็ถือว่าโอเคเลยนะครับได้หมดนะครับผมทุกสถานการณ์ยิ่งใช้บ่อยยิ่งคุ้มนะครับคนที่ใช้บ่อยๆนะครับแนะนำซื้อรุ่นนี้เลยนะครับเพราะว่าราคามันไม่แพงแล้วนะครับผมราคาเนี่ย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สำหรับคันนี้เนี่ยเรามีบริการเซ็นสัญญาได้ทั่วประเทศไทยเลยนะครับผมเรามี <coughs> เรามีบริการส่งรถฟรีได้ทั่วประเทศไทยนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ต้องการจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินผ่อนนะครับผมปรึกษายอดดาวได้นะครับผมถ้าเราเพิ่มยอดดาวมายอดกู้ลดลงยอดผ่อนจะลดลงตามนะครับอ่า คร่าวๆประมาณนี้ครับ ได้รถบ้านมือดีอ่าได้รถบ้านสภาพดีนะครับผมรถบ้านพร้อมใช้งานนะครับผมเป็น TOYOTA PRIUS นะครับผมเป็นรถไฮบริดนะครับสวยเดิมทุกจุดเลยนะครับผมโดยรวมถือว่าได้รถที่ดีของเราคันหนึ่งครับผม